ตัวใหญ่จังวะ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรปลาเก๋า แม่งเก๋าอ่ะมิกมือเอามาใส่ดิ
อุ้ยน้องปลา
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปปะบังอยู่ไหน ชื่อบังอยู่ไหน
นี่ไง
ถ่ายสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย
โอ้ส่วนฟันนี่ ถ่ายรูปปะแม่นี่เลยถ่ายรูปเงี้ย บังบังเงี้ยบัง
เรียกมันออกมาเล่นด้วยดิ
ไปเดินไปดิเอาเลย โอ้ยเอาอยู่ ชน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 คนนี้
เยี่ยวินเอา เยอะตายเยอะ
ไม่ถ่ายนี่ถ่ายนี่
เฮ้ยมึงฉลาม มึงถ่ายรูปมาหน่อย
เฮ้ยไปวะเนี่ย ลูกไปหยุดหัวฉลามตายห่า เฮ้ย นี่
ไม่มีไม่มีฉลามด้วยไอ้เหี้ย ฉลามหางเล็กเหรอไม่ใช่ฉลาม
ไอ้อ้วนน้องเต่าน่ารัก มาเพื่อนไปดูอย่างอื่นกันปะสนใจเต่าเหรอเพื่อน เออเออ ถ้ามึงเดินขึ้นไปตรงนั้นนะ มันก็เออออกกูทุกอย่าง
เอา ก็คุณไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
ส่วนกูตื่นเว้ย ตื่นเต้น
หมดแล้วเหรอ
พี่ ตัวใหญ่กว่ากำปั้นกูอีก
โอ้ยอ่ะ ปวดขาอ่ะทางเส้นส้นเนื้อ
ทุกคนอย่าคิดว่ายูกะไม่เหนื่อยนะคะยูกะก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บาย